พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะครับทรงถึงอ่าเพิ่นอยู่ ถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกแปดครับ เริ่มแต่วันที่ห้า ห้าธันวา หกเจ็ดถึงหก หกเจ็ดถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ หกแปด เจ็ดสิบสามหมื่นนะครับ นี่บริเวณงาน ประชาชนเข้ามาก็เวลาเจ็ดโมงฮอดสองทุ่มนะครับ แต่งตัวสุภาพ งดสีดำนะครับสีดำห้ามเลยครับเดี๋ยวคนมาให้เข้ามา ถ้าเป็นสีดำ จะมี ด่านตรวจเอ็กซเรย์นะ ส่วนเดี๋ยวดอกไม้
เราจะกินกาแฟไหม
คือหนังเดียว สวัสดีครับ มารอเดี๋ยวดูคอนเทนต์ให้มา สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่พระเขี้ยวแก้วนะครับบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ เชิญครับไป ไปกันต่อ เหนือตัดเหนือถอน
สวยงามบ่
พี่หลอด ตายนี่ดอกคำพูดจู้นี่
อืม เจ้าหน้าที่ดูแลต่อ เอาโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ